สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ กับแอดมินโรสนะคะ วันนี้แอดมินโรสก็จะพามาชมรถแบรนด์รองนะคะ ลูกค้าซึ่งเป็นรถแบรนด์รองที่เป็นที่นิยมมากที่สุดณตอนนี้นะคะ นั่นก็คือเจ้าตัวนี้เลยนะคะ เป็นรถ Ford นะคะ Ford Ranger นะคะคันนี้นะปี 2021 นะคะ คันนี้ใช้งานน้อยมากนะคะ ลูกค้า ตัวนี้ก็จัดเต็มไปด้วยชุดแต่งเลยนะคะ ก็เท่าที่เห็นนะคะ ลูกค้าอย่างที่ ด้านหน้าเนาะก็ตัวนี้ก็เป็นชุดแต่งนะคะ ลูกค้าชุดแต่งให้มาเรียบร้อยนะคะ พร้อมกับโลโก้ Ford สวยๆแบบนี้กันเลยนะคะ เพิ่มความดุให้กับตัวรถนะคะ และก็ ด้านหน้าตัวรถนะคะ ตรงไฟตานะคะ ก็ออกแบบดีไซน์มาได้สวยนะคะ ลูกค้าจะเห็นได้ว่าไฟหรี่ของเรานะคะ เป็นสีน้ำเงินนะคะ ลูกค้าตัวนี้ก็เพิ่มความสวยงามให้กับตัวรถนะคะ และก็มีตัวครอบตาไฟเป็นสีดำนะคะ ลูกค้า นี่ดุๆกันไปเลยเนาะแล้วก็ด้านล่างนะคะ ตัวไฟตัดหมอกตัวนี้นะคะ ก็ออกแบบดีไซน์มาได้เป็น แบบโปรเจคเตอร์นะคะ ลูกค้านะแล้วก็จะมีตัวไฟล้อมรอบเป็นตัวสีเหลืองนะคะ ทั้งสองฝั่งตัวนี้ก็ ส่องสว่างปกตินะคะ ลูกค้าถือว่า จัดได้หล่อแต่งได้หล่อกันเลยทีเดียวนะคะเดี๋ยวไปดูด้านข้างตัวรถกันต่อเลยนะคะ ตัวด้านข้างตัวรถนะคะเริ่มกันที่ล้อนะคะ ตัวนี้เป็นล้อแม็กดุดุกันไปเลยนะคะ เป็นสีดำสลับกับสีโครเมียมเล็กๆนะคะ ตรงนี้สวยงามกันเลยทีเดียวนะคะ ล้อก็แบบ สปอร์ตมากนะคะ ลูกค้าดุมากนะคะ ตัวนี้เป็นยางใหม่นะคะ ลูกค้าดอกยางยังอยู่เลยนะคะ ในส่วนนี้นะคะก็เป็น ชุดซุ้มล้อนะคะ ซึ่งเป็นชุดแต่งของมันนะคะ ตัวนี้ก็คือแต่ง มาจากลูกค้าเดิมนะคะ ลูกค้าก็ น่าจะแต่งออกจากศูนย์มาเลยนะคะ ตัวนี้เดิมๆเลยนะคะ เดิมจากศูนย์เลยนะ แล้วก็ด้านข้างนะคะ ด้านข้างตัวรถก็ด้านล่างนะคะ ก็จะเป็นบันไดข้างเนาะและก็สติกเกอร์นะคะ Ranger หล่อๆแบบนี้เลยนะคะ สวยๆกันเลยนะคะ เป็นสีดำสลับกับสีเทานะคะ มีลวดลายเล็กน้อยเนาะตรงนี้ แล้วก็ด้านข้างตรงนี้นะคะ ก็จะเป็น ไฟเลี้ยวตามดให้นะคะ จะมีสีดำครอบอยู่ตรงนี้ด้วย แล้วก็คันนี้นะคะเป็นเครื่อง 2002 นะคะ ลูกค้า 2.2 นะคะ เป็นเกียร์ 6 สปีดนะคะ ตัวนี้ก็ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจก็เข้ามาดูรถได้นะคะ แล้วก็ตัวกระจกมองข้างนะคะ ก็เป็นสีดำนะคะ เป็นคนละสีกับตัวรถนะ ด้านบนของกระจกตรงนี้นะคะ ก็จะมีกันสาดให้นะคะ ด้านบนประตูเนาะ แล้วก็ตัวที่จะเปิดประตูนะคะ ก็เป็นสีดำนะคะ ลูกค้าประตูเปิดใช้งานได้ปกตินะคะ ไม่มีสะดุดนะคะ ลูกค้าปิดแน่นปกตินะคะ ตัวนี้เป็นชุดแต่งครอบกันรอยให้นะคะ เรียบร้อยนะ ทั้งสองฝั่ง ของประตูนะคะ นี่ประตูเป็นแบบเปิดแคปได้นะคะ ลูกค้า สะดวกสบายต่อการใช้งานนะคะ ขึ้นลงได้สบายนะคะ กว้างพอสมควรนะคะ ด้านใน ตัวนี้ก็แต่งนะคะ ลูกค้า ชุดแต่งเขาจัดเต็มกันเลยทีเดียวนะคะ ด้านหลังเพิ่มความหล่อและดุดันด้วย roll bar นะคะ นี่สวยๆแบบนี้กันเลย โอเคอ่ะแล้วก็ด้านหลังตัวรถนะคะ ในส่วนของด้านหลังตัวรถตรงไฟท้ายนะคะ ลูกค้าตัวนี้ก็มีครอบตัวครอบไฟท้ายให้ด้วยนะคะ เป็นสีดำนะ ตัวนี้เป็นตัวครอบตรงรุ่นเลยนะคะ ลูกค้าอาจจะมีติดสติกเกอร์ติดตรงนี้นะคะว่า Ranger นะคะ ด้านหลังก็ มีโลโก้ของ Ford ให้นะคะ แล้วก็สติกเกอร์ Ranger ให้นะคะ แล้วก็บันไดหลังเราก็มีให้นะคะ มาหลังจากที่ชมภายนอกตัวรถกันแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวมาชมภายในตัวรถกันบ้างนะคะ ว่าจะมีลูกเล่น อย่างไรบ้างสวยงามแค่ไหนนะคะสำหรับภายใน โอเค เปิดประตูออกมานะคะ ลูกค้าก็จะเห็นว่าด้านในทั้งหมดนี่จะคุมโทนไปด้วยสีดำนะคะ ประตูด้านฝั่งคนขับนะคะ ลูกค้าเริ่มกันที่ตรงที่พักแขนนะ ตัวที่พักแขนตัวนี้เป็นหนังนะคะ ลูกค้าหุ้มหนังสีดำนะคะ ก็มีความนุ่มนิดหน่อยนะคะ ตรงนี้แล้วก็มีที่ปรับกระจกทั้งสองบานซ้ายขวานะคะ สามารถเลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้ปกตินะคะฝั่งคนขับตรงนี้จะเป็นแบบอัตโนมัตินะคะ ลูกค้าแต่ฝั่งคนนั่งข้างๆนี่เราต้องกดค้างไว้นะ ตัวนี้ระบบไฟของเราใช้งานได้ปกตินะคะ ลูกค้า โอเค แล้วก็ตรงนี้นะคะก็จะเป็นตัวล็อกประตูให้นะคะ อยู่ข้างที่เปิดประตูนะ ที่เปิดประตูก็เป็นสีดำนะคะ ลูกค้าตรงนี้ใช้งานได้ปกตินะคะ โอเค ในตัวของแคปนะคะ แคปก็เปิดใช้งานได้ปกตินะคะ ลูกค้ามีลำโพงให้ด้วยนะ1ตัวนะคะ ตรงข้าง ประตูแคปนะคะ แล้วก็เป็นที่จับเนาะตรงด้านล่างก็จะเป็น ที่วางแก้วน้ำหรือที่เก็บของนะคะ ลูกค้าสายเข็มขัดนิรภัยก็ใช้งานได้ปกตินะคะ หากเกิดอุบัติเหตุนะคะ ล็อกได้ปกตินะเดี๋ยวแอดมินจะทำให้ดู เนี่ยถ้าเกิดอุบัติเหตุเราเบรกกระทันหัน มันจะล็อกให้เราเองเลยนะคะ ตัวนี้จะช่วยล็อกตัวเราให้ไม่กระเด็นนะคะ ในตัวของเบาะด้านหลังนะคะ เบาะแคปด้านหลังก็เป็นเบาะหนังนะคะ ลูกค้า ในตัวนี้นะคะ เบาะตัวนี้ก็สามารถยกขึ้นได้นะคะ หรือจะเปลี่ยนก็ได้นะคะ ตรงนี้นะแล้วก็ด้านล่างนี้ก็จะมีที่เก็บ ชุดอะไหล่ชุดแม่แรงให้นะคะ เปลี่ยนถ่ายล้อนะ โอเค ในตัวของเบาะหลักๆเลยนะคะ จะเป็นเบาะผ้านะคะ ลูกค้าเป็นเบาะผ้าสีดำนะคะในตัวที่ พนักพิงก็จะมีลวดลายให้นะคะ นิดหน่อยเพิ่มความสวยให้กับตัวรถ ในตัวของ ที่พักศีรษะตัวนี้สามารถเลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้นะคะ ลูกค้าปรับได้ตามระดับความต่ำความสูงของบุคคลที่นั่งนะคะ แล้วก็มาดูกันที่พวงมาลัย พวงมาลัยตัวนี้นะคะ ก็เป็นแบบพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ ลูกค้าลูกเล่นต่างๆนะคะปุ่มต่างๆ ตรงนี้ก็สามารถใช้งานได้ปกตินะคะ อย่างตอนนี้แอดมินเปิดเพลงอยู่นะคะ เราก็สามารถลดเสียงได้จากตรงนี้เลยนะคะ มันก็จะแสดงผลอยู่ที่หน้าจอตัวนู้นนะคะ หรือจะเป็นโหมดการรับสายโทรศัพท์สั่งการด้วยเสียง ก็สามารถใช้งานได้ปกติเช่นเดียวกันนะคะ ด้านนี้ก็จะเป็นพวกเมนูต่างๆนะคะ ที่เราสามารถกด ปรับได้จากตรงนี้เลยค่ะ ตรงนี้อ้าวความพิเศษของ Ford Ranger รุ่นนี้นะคะ ลูกค้าก็คือตัวเปิดไฟนะคะจะเป็นตรงนี้นะ จะมีปุ่มอยู่ตรงนี้นะคะ ตรงนี้คือปิดนะคะ ลูกค้าหมุนมาตรงกลางคือเปิดไฟหรี่นะคะ แล้วก็ตัวนี้ก็คือเปิดไฟปกตินะคะ รถเกือบทุกรุ่นนะคะ ลูกค้าส่วนใหญ่เปิดไฟจะอยู่ตรงนี้ด้านข้างพวงมาลัยนะคะ แต่ Ford Ranger รุ่นนี้นะคะ อยู่ตรงนี้นะคะ เมื่อกี้แอดมินก็หลงเหมือนกันว่าเอาไฟมันเปิดตรงไหนยังไงนะคะ มันก็อยู่ตรงนี้นี่เองเนาะตรงนี้นะคะเป็นที่ปรับกระจกมองข้างนะคะ ทั้งสองฝั่งนะคะ ซ้ายขวานะคะ สามารถปรับซ้ายขวาได้จากตรงนี้นะคะ อยากปรับฝั่ง กระจกมองข้างฝั่งซ้ายมือนะคะ ก็เลื่อนปุ่มไปด้านซ้ายนะคะ แล้วก็กดตัวนี้ได้เลยนะคะดูตรงนู้นได้เลยนะคะ ตัวนี้แอดมินปรับนะ จะคว่ำจะหงายจะหันซ้ายหันขวาได้หมดนะคะ อยากได้ระดับไหนก็สามารถ ปรับได้จากตรงนี้เลยนะคะ โอเค คันนี้นะคะมาดูกันที่ หน้าจอแสดงผล รถปี 2021 อย่างที่แอดมินบอกตั้งแต่ต้นนะคะว่า ตัวนี้ ใช้งานไปแค่ 16,311 กิโลนะคะ อันนี้ไม่แท้เลยนะคะ ลูกค้าไม่ได้กอนะ ก็คือรับมาจากลูกค้าเดิม พูดง่ายๆคือไม่แท้จากศูนย์ตามนี้เลยนะคะ ก็วิ่งแค่นี้เองนะคะ ใช้งานน้อยมากนะคะคันนี้แล้วก็คุณภาพของมันระยะการใช้งานของมันนี้คือแบบไม่แพ้กับมือหนึ่งกันเลยทีเดียวนะคะ มาดูกันที่คอนโซลตรงกลางนะคะ คอนโซลตรงกลางนะคะ ลูกค้าด้านบนก็จะเป็นที่วางของให้นะคะ จะเป็น สิ่งของเล็กๆ น้อยๆนะคะ ก็สามารถวางได้นะคะ แล้วก็ด้านบนที่เป็นช่องๆตัวนี้เป็นตัว สลายฝ้า ตัวนี้เป็นตัวสลายฝ้านะคะ ลูกค้าทั้งสองฝั่งซ้ายขวานะ แล้วก็ตรงนี้หน้าจอนะคะหน้าจอสัมผัสตัวนี้นะคะ สามารถใช้งานได้ปกตินะคะ ลูกค้ากดใช้งานได้ปกตินะ ไม่มีสะดุดนะคะ ตัวนี้สามารถตั้งค่าต่างๆได้เลยนะคะ ลูกค้าอยากใช้โหมดไหนก็สามารถใช้ได้เลยนะคะ สามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้นะคะ แล้วก็ เชื่อมต่อโทรศัพท์แอปต่างๆของมือถือนี่ สามารถใช้ได้นะคะ ลูกค้า โอเค แล้วก็เลื่อนลงมาด้านล่างตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นไฟฉุกเฉิน ไฟฉุกเฉินก็ออกปกตินะคะส่องสว่างปกตินะ แอร์ก็เป็นแบบแอร์ซ้ายขวานะคะ ตัวนี้แอร์เย็นปกตินะคะ ด้านล่างลงมานะคะ ตรงนี้จะเป็น ที่ปรับเสียงนะคะ เราสามารถปรับจากตรงนี้ก็ได้ หรือจะปรับจากที่หน้าจอและปรับที่พวงมาลัยก็ได้นะคะสามารถปรับได้ทั้ง 3 ที่เลยนะคะ โอเค แล้วก็ตัวแอร์นะคะ แอร์ตัวนี้เป็นแบบ ธรรมดานะคะ ลูกค้ายังไม่ใช่แอร์ออโต้นะ คันนี้ก็ สามารถปรับได้นะคะ ระดับพัดลมมีทั้งหมด 7 ระดับนะคะ โอ้ย 6 ระดับนะคะ ขอโทษที่ ระดับของพัดลมจะมีด้วยกันทั้งหมด 6 ระดับนะคะ ลูกค้าอยากให้แรงมากแรงน้อยก็สามารถปรับได้เลยนะคะ แล้วก็ความเย็นก็ตามนี้เลยนะคะ อยากให้สุด อ๋อ มันจะเป็นออโต้ แรงเวอร์ ตัวปรับความเย็นนะคะ ก็สามารถปรับได้ตามระดับของมันเลยนะคะ อยากเย็นน้อยเย็นมากนะคะ แต่ถ้าอยากได้แบบเย็นสุดนะคะสามารถกดปุ๊บนี่ครั้งเดียวมาด้านซ้ายด้านขวาสุดนะคะ มันก็จะเป็นแบบ เย็นสุดขีดเลยนะคะ แล้วก็ด้านล่างนะคะ ตรงนี้เป็นที่เสียบ USB ให้นะคะ 1 ช่องและตรงนี้ด้วยอีก 1 ช่องก็เป็น 2 ช่องนะคะ ลูกค้า ตัวนี้นะคะเกียร์ก็เป็นแบบเกียร์ธรรมดานะคะ ลูกค้า6 สปีดอย่างที่บอกเลยนะคะ เกียร์ถอยหลังจะอยู่ด้านบนซ้ายสุดนะคะ ตามนี้เลยนะคะ บนหัวเกียร์ก็จะมีบอกนะคะว่าเกียร์ไหนควรใส่ไปตรงที่ตำแหน่งไหนนะคะ ตรงนี้แต่เกียร์ถอยหลังนะคะ เราจะต้องดึงขึ้นนะคะ ลูกค้าดึงขึ้นแล้วก็ดันไปซ้ายสุด แล้วก็ดันขึ้นข้างบนนะคะ ตามนี้เลย รถรุ่นใหม่เดี๋ยวนี้จะเป็นแบบนี้ค่ะ จะไม่กด บางคันกดหัวเกียร์ลงนะคะ หรือบางคันก็ดึงแบบนี้ขึ้นนะคะ รถรุ่นใหม่ส่วนใหญ่ณตอนนี้นะคะ แล้วก็เลื่อนลงมาอีกนะคะ ก็จะมีช่องเก็บแก้วน้ำให้นะคะ2ช่องนะคะ ตรงนี้สะดวกสบายต่อการใช้งาน แล้วก็ตรงที่พักแขนนะคะ ก็จะมีช่องเก็บของให้ช่องเล็กนะคะ ด้านบนจะเป็นที่วาง ของเล็กๆน้อยๆหรือกระเป๋าสตางค์นะคะ หรือสัมภาระเยอะหน่อยก็มีด้านล่างนะคะ กว้างกันไปอีกเนาะตรงนี้บรรจุของได้เยอะอยู่ โอเค เป็นยังไงกันบ้างคะกับรถ Ford คันนี้นะคะ เป็นรถแบรนด์รองที่เป็นที่นิยมมากที่สุดนะคะ ก็มีลูกค้าหลายๆ คนถามหานะคะ ไม่ว่าจะเป็นแคปหรือจะเป็น 4 ประตูตัวนี้ลูกค้าก็สอบถามกันเข้ามาได้เลยนะคะ ราคาเท่าไหร่นะคะ งวดเท่าไหร่สอบถามกันได้นะคะ เดี๋ยวแอดมินก็จะขอตัวลากันไปก่อนนะคะ ยังไงก็ฝากกันด้วยนะ รถสวยรถดีคุ้มค่าคุ้มราคานะคะ อย่าลืมคิดถึงเรานะคะ ประเสริฐผลรุ่งเรืองสกลนครนะคะ ฝากติดตามเพจเราด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวแอดมินจะหารถคันใหม่มานำเสนอให้ลูกค้าได้ชมอีกนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ